มึงสิมีโตบ่เสาร์นี่โอ้ยขึ้นนี่ไหมล่ะว้าย หลังนี่เป็นยังไงนี่ ฮึฮะ ไม่ยังอ่ะ ไม่ยังนั่นไม่ยังนั่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำงานอะไรครับผม เนี่ยบ่ได้ปักเลยครับนี่ บ่ได้ปักลงดินครับผมเห็นแล้วครับเห็นมันโตเลย นี่ครับเนี่ยผมใส่ไว้จังซี่แหละครับนี่ แล้ววางไว้ใส่กอเขาไว้ครับผมคัดกอเขาไว้ ว่าหันก็ได้ตัวปลาคอหน่อยมาอีกตัวหนึ่งครับผมสองแต้มสามแต้มล่ะแต้มแรกมันเน่าบ่ได้เอาครับผม ที่ของ โอ้ปลาคอกันตัวนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ หาโมงกลัวครับผมมื้อนี้ นี่ ใส่เบ็ดขั้นมากครับผมสี่สิบหลัง วันนี้มาซ้ำไม้เก่าครับผมไม้ไอ้ไม้ตั้งบ้านไหม ก็น่าจะพ้องหน่อยครับผม ไอ้เป็นบันย่างครับผมบ้านผมบันบึ้งหงอกโยขุด เป็นแต่กับหน้าอยู่นี่ก็มีครับผม วันนี้มาตั้งบ้านเมืองมื้อนี้ วันนี้มาโดนนะครับผมโดนเตือนแล้วมั้งนี่ไม้นี่แต่ที่มาซ้ำเก่านี่นะครับผมมันนั่น ผมมาใส่เบ็ดโฟมครับผมวันนี้เอาเบ็ดขั้นมา แล้วก็วันนี้ผมจะพาใส่อันนี้ครับผมสีโบเสียบ สีโบปักลงดินครับผมวันนี้ บ่ได้เห็นคอนเทนต์เลยครับผมเอาอีดีครับผม สีโบเสียบลงดินครับผมเดี๋ยวคัดที่กอเขาไว้ สูตรใหม่ครับผมสูตรผมมันละ ล่าสุดก็ลงมูนครับผมลงไปกินข้าวปลาอยู่มูนครับผม บ่ได้เอาเบ็ดเบ็ดไปหรอกครับผมผมไปเป็นพ่อครัว เอาแต่หมอไปกับเสบียงไปครับผมไปกินข้าวปลาอีกคน ลงไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปหาติดตามมึงเอาเด้อครับผมคลิปล่าสุดนี่ล่ะ เมื่อวานฝนตกครับผม เลยบ่ได้ออกไม้ครับผมเมื่อวาน ตกบักย่างคักครับผมตกแต่เช้าไหม มึง เมื่อวานก็ว่าสิพากันไปเอไปเขื่อนครับผม ว่าสิพากันไปเขื่อนบ่ได้ไปสับ ฝนตกครับผม เอ้าวันนี้ก็ออกไม้แล้วครับผมไม้ตั้งบ้านมันสิมาคือบ่ เดี๋ยว ลุ้นติดตามกันครับผมจะได้กับฝากเด้อผู้ใดฝากหรือว่าฝากกดถึงใจแน่ครับผมจะหาหกคนครับผม ฝากกดติดตามไว้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ บังเกิดครับผมตากล่องมานำครับผมคลิปเก่าแหละครับตากล่องผม เอาลุยเลยครับผม เสียงปลาบ่อนข้างในผมครับผม มึงไม่จะกินเบ็ดผมบ่น ผมมาโดนเตือนแล้วครับ นี่แหละครับผมผมก็จะเอาย้อนเหยื่อไว้นี่นะ ย้อนเหยื่อไว้อยู่ว่างนี่ครับผม เดี๋ยวขั้นเบ็ดนี่ผมจะเอาไว้ยังสี่ครับผม อาจจะกอเขาไว้ยังสี่ เพราะว่าขันปลาดึงไปขันปลากินเนี่ยปลามันจะดึงไปทั้งฝุ่นมันบ่ดึงเขาฟังหรอกครับผม เนี่ยเอาคันไว้ยังสี่นะครับ บ่ต้องปักได้ครับผมแต่อันนี้สูตรลุงผม ผมบอกว่าบ่ต้องเสียบว่าซั่นแต่ผมเคยเสียบเอาปักหัวลุงไว้ยังสี่ไหม อันนี้ผมบ่เสียบเลยบัดนี้เนี่ยเอาคันไปยังสี่ครับคันที่กอเขาไว้ เอาเหยื่อยอดแบบนี้คันปลากินมันสิดึงไปฝุ่นนะครับมันบ่ดึงออกข้าง เอาประมาณเด้อที่เลย ใส่สูตรได้มาเนี่ย อ๋อตัวใหญ่งามเด้อที่เลย สี่สิบลังกี่คือบ่นี่ หกโมงเลยครับผมพูดตะวิน ตะวินเนี่ยตายอยู่เลย แต่ฝนบ่ตกเป็นยังไงแหละครับผม ฝนบ่ตกตะวินก็ลงอย่างแน่ แต่วันนี้มันคึมอยู่ในยามเช้า ใส่สูทครับวันนี้ใส่สูท มาปักลงดินครับวันนี้ว่างไว้สิล่ะ เอาสีไม่โตบ่เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม โอ้โหมือตะวิด เสียตา เอาเดี๋ยวพอใส่กันครับผมยังหลายถืออยู่ โอ้ มันบ่มันบ่มันไม่ไหวกันเด้อครับผม Haa Yoo หากินครับผมอีสานนครบึงครับ โอ้ ตะเวนไก่ที่ลงแล้วครับปุ่น เดี๋ยวผมใช้มือหลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวขอใส่มันแล้วบัดนี้ มันเมี่ยงหลายครับเมี่ยงวังสี่สิบเว้ยวังยี่สิบนี่นะครับผม เดี๋ยวเสียเมืองหลังสุดท้ายแล้วครับ เมืองมันนี่สิมีโตบ่ มีอยู่มีอยู่จะว่ากันเด้อครับผม Haa Yoo หากินครับผมใส่เบ็ดน้ำตรงไห้ตรงหน้าไหม บ่ได้ใส่น้ำหวยน้ำหนองครับผม นะครับมื้อนี้ก็บ่ได้ปักลงดินพร้อมมื้อนี้เอาวางไว้จังซี่นะครับนี่เอาคันที่กอเขาไว้ไหม จังซี่นะครับ เอา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่มาแล้วกันครับยังอยู่ประมาณยี่สิบถึงนะครับ เดี๋ยวใส่พุ่นนะครับผมอ้อมไปพุ่นนะครับ มันเป็นหวยครับผมอยู่พุ่นหวยเก่าครับผม มันเป็นหวยเก่าอยู่ เอาเดี๋ยวผมเอาประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่มนะครับผม แต่ฝนบ่ตก เมืองส่งสิบ่ตกเลยครับแต่ก็บ่แน่บ่นอนนะครับผมอยู่ซื่อก็ตกก็มี เนาะเดี๋ยวไปพ้อกันพุ่นนะครับตอนมายามครับผม ผมขออนุญาตใส่ไปแล้วก่อนครับผมยังได้ก็ฝากเด้อผู้ใดฝากมาฝากกดถูกใจแน่ครับผมจากหาหกคนเลยก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมกับตากล้องครับผมมาเจอ ไปครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ สามทุ่มครับผม เดี๋ยวเวลาแล้วเดี๋ยวเวลาออกยามเบ็ดล่ะ ผมใส่เบ็ดไว้สี่สิบลังครับผม มาสั่งไม้เก่า ไม้ต่างบ้านครับผมกับหน้าเจ้าของล่ะ หน้ามันย่างครับผม ผมเสียบ เบ็ดไว้สี่สิบลังแต่บ่ได้ปักลงดินครับผมเบ็ดขั้นผม มึงจะมีโตบ่ นี่แหละครับลังแรกครับผมนี่ ผมว่างไว้ยังสี่แหล้วครับนี่บ่ได้เสียบลงดินเลย บางทีมีโตบ่ขึ้นนี่สิมานบ่ เนี่ย จังสี่แหละครับว่างไว้จังสี่เลยครับผมคัดใส่กอเขาไว้จังสี่แหละครับนี่ มันสิมีโตบ่ โอ้เหงื่อย่างตัวนี้ มันมีปลาบ่คือจังไดนี่เขาไปกินเบิดแล้วบ่ <laughs> เอาเอาไว้ยังนะครับผมล้างแรกเดี๋ยวเสียบเหงื่อไว้รุ่นเมืองมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ไปลุยต่อครับผม เมืองสิมีพ่อโตบ่ ถ้าข้างนี่ก็จะเป็นน้ำเมืองครับผมแต่เป็นเมืองหน่อยๆไหมเมืองส่งสิบ่มีปลาหรอกครับ เนี่ยเพราะว่า ภายหน้ามาใส่หน้าครับผมนี่ เมืองสี่สิบหลังผมสิมีโตบ่นี่ สูตรบ่ได้ปักดินครับผมใส่เบ็ดไว้ เมืองสูตรนี่สิมีโตบ่นี่ มันอยู่ที่ไม้เนาะครับผมขันปลาขันมีปลาปลาก็กินที่กันแหละครับผม ผมบ่ได้ปักดินไว้ครับผม ย่างบ่เหี่ย เหี่ยย่างพร้อมเอา เดี๋ยวเสียบไว้รุ่นเมืองมื้อเช้าหมดแล้วครับผมเผื่อมันหมาน <laughs> น้ำค้างลงหลายเลยครับ ฝนบ่ตกผมว่าแต่สิตกเด้มื้อนี้ มื้อเช้าครึ้มว่าซั่นนี่ แต่เมื่อวานนี่ตกอยู่ครับผมตกยามเช้า ตกฮอดเที่ยงครับผมแล้วก็แดดเลยบัดนี้ มึงสิมีโตบ่เช้านี้โอ้ยคืนนี้ไหมล่ะโอ้ย หลังนี้เป็นจังไดนี่ ฮึฮะ อิหยังอ่ะ ไม่ยังนั่นไม่ยังนั่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำงานอะไรครับผม เนี่ยบ่ได้ปักเลยครับนี่ บ่ได้ปักลงดินครับผมเห็นแล้วครับเห็นมันโตเลย เอียนครับผม เอาแต้มแรกครับผมเอาเดี๋ยวผมปลดเอาก่อนครับผม ทำงานแล้วมาแต่บ่ทำงาน บ่ได้ปักลงดินครับนี่ว่างไว้จังซี่แหละครับนี่ บ่ได้เฮ็ดแค่คอนเทนต์ครับผมเฮ็ดอีหลีล่ะ ใส่อีหลีเลยครับผม มีโตคือกันขันมีปลา ยังดีครับผมปลา ปลากินบ่แรงพร้อมครับผม ขันเขาปักลงดินจังซี่ปลามันจะดึงเข้าไปทางในครับผม ขันปักพวกสิปักข้างๆจังซี่ เพราะว่าปลามันจะดึงไปทางพุ่น เขาคือจังเขาปักนะครับเขาว่างไว้จังซี่ ปลามันสิดึงไปทางในเพราะเขาคัดที่กอเขาไว้จังซี่เห็นบ่ ขนาดเอียนยังอยู่ครับผมเนาะ เตรียมแรกครับผม เอียนเอียนเอียน ไปใส่ใส่กับถือเอียน แต่ว่าบ่ถือด้วนแหละครับผม หลายเป็นอาทิตย์แหละครับนี่เป็นหลายอาทิตย์แหละแม่ล่ะบ่แม่นว่าเป็นอาทิตย์ แต้มแรกครับผม ตัวงามอยู่ครับผมตัวพัดเสียบเลยครับนี่กำลังกินน้ำมันหันนี่นะครับแต่มันตายแล้ว เนาะฝากไว้อย่างเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดใจไว้นำ ฝากกดติดตามเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ Haa Yoo หากินครับผมอีสานนครบึง นี่แหละสูตรบ่ปักลงดินครับผมนี่ อันนี้ปลาได้ที่โตให้กันครับผม ปลากินบอระแวงพร้อม เอาเดี๋ยวผมโพสก่อนครับผมโพสเดี๋ยวบน เดี๋ยวว่ากินเลือกเด้ เดี๋ยวว่ามันตายแล้วล่ะ แต้มแรกมาแล้ว สูตรสูตรบ่ปักดินครับผม ว่าแต่สูมีโตตัว อย่างหน่อยมีโตอยู่เด้อครับผมเอียนไหม ล้างนี้เป็นยังไงนี่ล้างนี้น้ำหน่อยๆครับผม ผมใส่ไว้น้ำคลองน้ำนี่ครับมันเป็นคลองน้ำไหลมา ผมใส่ไว้ <laughs> ว่างไว้ยังสี่แหละครับนี่ โอ้ยเหงื่อเบิด ก็ว่างไว้ยังสี่เพื่อประคอมันลอยมานี่ครับผมมาพอเหงื่อขาบกับพอดีครับผมเอาเดี๋ยวเสียบเหงื่อไว้ครับผม <laughs> พระจันทร์เต็มดวงครับผมขึ้นนี่ มีแต้มเดียวลีเด้บ่ มีเนี่ยบ่ อย่าว่าเด้อ อุตส่าห์ใส่สูตรอย่างดีเด้สูตรบ่ปักดิน นี่แหละครับว่างไว้จังซี่แหละครับนี่เนี่ย ขั้นเบ็ดอยู่พี่ครับผม เนี่ยขั้นเบ็ดผมว่างไว้จังซี่แหละครับผมคัดที่กอเขาไว้จังพุ่นนะครับ เนี่ยเสียบที่กอเขาไว้ครับผมนี่ปลายมัน ฮึ หลังนี่ คือตึงๆอยู่ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเศร้ามันก่อนครับผม มีโตบ่ มีจังได มีหือบ่มีโอ้ย เสียละห่วย หมอนกอเขาเพิ่น มีโตบ่นี่ ใส่คือบ่ถือโต ห่วยคือของอยู่ไสล่ะ มันพอแต่หญ้าเด้ สายตั้งพุ่น โอ้ของกอได้ล่ะ เห็นโตแล้วครับ เห็นโตแล้วเอียนน้อยครับผม ของปลาเขาอยู่พี่ตายแล้วครับ โอ้แต้มที่สองครับผมเอียนอีกแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผมเอียนกันนับแต้มเหมือนกันล่ะ โอ้ยเนาะ มาตีเอียนแท้เดี๋ยวนี้ เออ ไม่ติดแล้วครับ <laughs> เอา แต้มสองครับผม เอาเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม สองแต้มครับผม เป็นไงครับผมสูตรสูตรผม สูตรบ่ปักดินครับ ผมก็ว่างไว้จังซี่แหละครับนี่ ว่างขอรอไว้จังซี่แหละครับขั้นเบ็ด สองแต้มแล้วเอียนทั้งสองตัวโอ้ยบ่มีปลานี่พอ หลังนี้เงี่ยเบิดครับโอ้ยเนาะ เอา ยังว่ากันมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ใกล้สิเบิดแล้วครับ ได้สามแต้มครับผมบ่หันได้ปลาเข็งมาตัวหนึ่งผมบ่ได้ทายให้มึงครับ นี่ก็ลังสุดท้ายแล้วครับเมืองส่งล่ะ นี่ครับลังสุดท้ายโพสิม่วนไว้จังซี่แหละครับนี่ ลังสุดท้าย ม่วนไว้ไม้ไว้ครับผมพอได้ฮู้ว่า ลังสุดท้ายอยู่นี่ <laughs> พอได้บ่บ่ได้ย่างล่วงครับผม เออ เอาลังสุดท้าย เก่งหน่อยครับผมเอาเอาเก็บคือเก่าเลยครับผมพอได้ให้ลูกน้องครับผมทอดกรอบๆเลยล่ะนี่เอาเดี๋ยวผมโพสต์กันครับ นี่นะครับผมผลงานขึ้น ปลาเค็งสองตัวครับผมกับเอียนสองตัว เอียนกับตัวงามนี่ล่ะ ตัวพ่อผัดแสบเลยครับ กะพอได้ค่าน้ำมันอยู่กับผมเอียน ผมว่านาซิมีอยู่ครับผมเพราะว่าผมยางมาหวานเห็นมันสิกินอยู่หัน เอามีดฟันก็บ่ถือครับผม <laughs> เอา กะนี่นะครับ Haa Yoo หากินครับผมอีสานนครบึง ใส่เบ็ดน้ำตรงไห้ตรงหน้าครับผม สูตรลับบ่ลับครับผม สูตรบ่ปักลงดินลองไปใส่เมืองเด้อครับผม กะอย่าไปใส่น้ำน้ำหวยน้ำหนองเด้อครับผมหาบ่พอได้เบ็ด ใส่น้ำทองหน้าได้อยู่ เอาเดี๋ยวพอมื้ออื่นเช้าครับผมมื้อสิมานบ่ นี่นะครับผลงานขึ้นนี่เอาสำหรับขึ้นนี่กะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้เอียนไงแต่ตัวบ่ใหญ่ครับผม เอา พอได้ปนอยู่ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้อากาศเย็นๆครับฝนตกลิ้น ในเวลามากูเบ็ดแล้วครับ ใส่ไว้อยู่หน้ามันย่างครับผมต่างถิ่นต่างบ้านแม่ล่ะ ก็บ่ไกลดอกครับผม สองสามโลนี่แหละครับ มาจากบ้าน มันจะมีโตบ่ เสียบแบบบ่ได้ปักดินครับ มันขึ้นก็ได้เอียนอยู่สองตัวปลาเก๋งสองตัว เช้านี่จะมีโตบ่นี่ เช้านี้มันโตบ่นี่แหละครับวางไว้จั่งซี้แหละครับนี่ มันได้ปักลงดิน มึงปลาสิกินบ่นี่ โอ้หลังแรกบ่กินครับ เอา เอาปลากว่านี้แหละเดี๋ยวค่อยมากู้นำกุนครับ แดดออกแต่เช้าเลยครับเช้านี้ มีปลาโตบ่น้อนี่ ผมย้านว่ามีปลาอยู่นี่เมื่อคืนก็ถือแต่เอี้ยนกับปลาเข็งน้อย น่ะเหยื่อเบิดครับ เหยื่อเบิดเกือบสุดหลัง โอ้ย ผมอยากมีแต่ปลาหน่อยอยู่มันมาตอดเหยื่อเล่นไหม ปลาบ่ทันใหญ่ครับผมช่วงนี้ นี่นะผมก็ใส่ไว้จั่งซี้แหละครับนี่ วางไว้จั่งซี้เลย โอ้ยเหยื่อยังอยู่ไปหันละแล้วก็มากู้ <laughs> เมื่อคืนถือเอียนอยู่ไสบุนี่นี่บ่อยู่ขอนนี่บ่ ถืออยู่นี่แหละครับเมื่อคืนถือเอียนอยู่นี่แหละ ตัวหนึ่ง โอ้ เจ้านี้มีตัวบ่นี่ อันดีโอ้ยไปเข่งโอเวอร์นี่ข้อน้อยครับผม เน่าหรอไปนี่ เอา อันบ่เน่าก็เอาไปให้ลูกน้องครับผม <laughs> แต้มแรกครับผมพวกคอหน่อยว่าคั่นนี่เน่าซ้ำครับผม เอาบ่ได้ว่าจะไปให้ลูกน้อง นี่แหละครับปุ่นมึงขั้นเบ็ดผมสากหลากอยู่นะครับ หางสี่ขึ้นฟ้าอยู่พุ่น <laughs> ใส่ไว้จั่งซี้ล่ะ อันนี้ปลาก็อยู่คือกันนะครับผม น้ำขึ้นหน่อยแต่ ว่างเรื่องน้ำลายอยู่ โอ้ยเหงื่อเบิด เหงื่อเบิดสู่หลังครับ ปลาหน่อย ว่าหันกับพ่อคอหน่อยครับผมปลาบ่ทันใหญ่ โอ้ขี้หลายแห้งว่ะ มีตัวงามเลยบ่ หลังนี้ดิ หลังนี้ก็เหงื่อเบิดครับผมบ่อยู่ โอ้ยเนาะ มีพอโตอีหลีบ่ พอได้ป่นแน่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ น้ำหน่อยครับผม น้ำไปใส่เบิดมันขึ้นนี่ยังหลายอยู่ หลังนี่นั่นดิโอ้ยขอหน่อยครับผม เอาซ้ำนี่ก็พอได้เยอะครับผมมันพันตาย พอไปทอดให้ลูกน้องอยู่ ปลาว่าท่านใหญ่ <laughs> มีแต่ปลาคอหน่อย ตัวซ้ำนิ้วมือนี่ปลาบ่ทันใหญ่คือกันตัวนี่แถวนี่ คือกันเลยกับทั้งบ้านผมแต่บ้านผมสิใหญ่กว่านี้อยู่ โอ้ย นี่ครับเนี่ยผมใส่ไว้จังซี่แหละครับนี่ เอาวางไว้ใส่กอเขาไว้ครับผมคัดกอเขาไว้ ว่าหันก็ได้ตัวปลาคอหน่อยมาอีกตัวหนึ่งครับผมสองแต้มสามแต้มล่ะแต้มแรกมันเน่าบ่ได้เอาครับผม เสียงของ โอ้ปลาคอกันตัวนี้ เห็นโตแล้วครับเห็นโตแล้ว ยังได้หลุดตัวตัวตัวไหนอยู่ ไงก็มูตัวนี้ มันจะหลุดเออ เอา ไงก็เกาอยู่ครับผม สามสองนิ้วอยู่หัวหันสามนิ้วมือนี่แหละครับ <laughs> เอาเดี๋ยวผมปลดเอาก่อนครับ กินเลือกบนอย่าว่ากินเลือกผมได้ตัวซ้ำนี่หนึ่ง <laughs> มีแต่ปลาคอหน่อย แต่ตัวหันก็ใหญ่อยู่ครับผม หลายแต้มอยู่ครับนี่ อย่างปลามันตัวหน่อยสิครับผมนี่มึงทีละ <laughs> เอา เบ็ดก็ยังอยู่ครับผมแต่ก็บ่หลายนะครับนี่ใส่ไปนี่แหละครับนี่ Haa Yoo หากินจังซี่แหละครับผมบ่ได้ใส่หลายครับผมใส่สี่สิบหลังเอง แล้วนี่เป็นยังไงนี่ ข้อหน่อยก็เอานะ โอ้บ่อยู่ เอาเอาปักไปก่อน แล้วมาเก็บ ปลากับปลาบ่ทันใหญ่ โอ้ เบิดแล้วครับหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ หลังสุดท้ายแล้ว หลังท้ายก็มีซีรีส์ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวแกะออกให้เพิ่นก่อนม้วนไว้ หลังสุดท้ายก็บ่อยู่ครับผม น่าจะเป็นปลาคอน้อยแหละครับมากินมันหังบ่อยู่ครับผมเอาเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนครับ เรียบร้อยครับผมเสานี่ นะครับปลา ปลาเป็นไงครับผมกระไรโตอยู่หาหกโตครับผม มีตัวโทนี่ไหม กับตัวซ้ำสองนิ้วตัวหนึ่งครับผมนี่ตัวงาม ปลาอยากกินดีอยู่ครับผมแต่มันมีตัวหน่อยเนื้อเบิดสุหลังครับผมเบ็ดขาดสองหลังครับผม แต่อียังบูมากินครับผม โอ้ย มันขึ้นกับเอียนสองตัวปลาเกียงสองตัวครับผมนะครับ Haa Yoo หากินครับผมมันนอกมันหน้าเฮา ใส่ตรงไหนตรงห้าครับผมใส่แบบไม่พร้อมครับผม สูตรลับผมนี่แหละ แต่บริปักลงดินครับผมเอา วางใส่กอขอไว้ครับผม Haa Yoo หากินกับซ้ำนี่โอเคเลยครับ ผมมีอย่างไรครับ Haa Yoo หากินกับฝากไว้เด้อบริผ่านเข้ามาฝาก กดถือใจแน่ครับผมจะหาเขาคนกับฝากกดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ส่วนคนติดตามก็บ่ค่อยถึงบันไดครับผมถึงทีละคน อาทิตย์หนึ่งถึงสามคนนี่สิ <laughs> เอาว่าบ่เป็นนะครับผม คนมักก็มีคนบ่มักก็มีครับผม มาบ่ได้หรอกครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็มักจริงๆครับ Haa Yoo หากินครับผม มักถ่ายวิดีโอนำแน่มักหากินจังซี่ครับผม ลองเอามารวมๆกันเบิ่ง เผื่อมันสิดีขึ้นครับผมเอาจังใดก็ฝากเลยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวไปพบกันคลิปต่อไปครับผม โอ้ปลาต้นใหญ่อยู่ทั้งบ้านผมมาท่านใดครับผมทางบ้านผมปลาต้นใหญ่อยู่นี่อยู่เอาเดี๋ยวว่ากันอีกไหม